ตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่าย 3นะครับผมทุกคนนี่แหละฮะชีวิต That Summer
แล้วมันมาอยู่กับมึงนี่ไง
โยกอีกกระโดดโดดกระโดด คือแบบหน้า แค่จังหวะแค่ หลายๆคนไว้ อ่ะอีกรอบนึงแล้วไป ไปแดงอีกแดงอีกอีกรอบมาเลย อย่างกูอะถ้าชอบดูเองแล้วเราก็เอาแล้วมึงชอบแนวไหน เออ
มาชกต่อยในผับกันไปนะครับ ก็ดูเดือดเล่นหลายเทคอยู่ ดูเดือดมากแล้วก็ทุกคนแบบว่าก็เล่นแบบดีมากแบบว่า extra หรือว่าแบบว่านักแสดงอะไรเงี้ยก็คือผมว่าเต็มที่มากๆครับไปเจอกันที่ต่อไป
And action.
เมื่อกี้เป็นไงบ้างโดนอ้วก
เละครับ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะโดนเสื้อ ไม่ได้โดนเสื้ออย่างเดียว ลมจังหวะลมมาพอดี โอ้พัดเข้าหน้าติดตาติดผมติดไปหมดครับแล้วก็เป็นซีนแรกที่ได้เจอกับเวฟนะครับผมก็ เป็น first impression ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเจอกันครั้งแรกเขามาอ้วกใส่เราเลยถ้าในชีวิตจริงนี่ผมไม่คุยด้วยละ เจอกันครั้งแรกแม่งอ้วกใส่กูเลยอะไรเงี้ย
นี่ดูดิ อันนี้เอียงฝั่งนะครับ แล้วก้มลงนะก้มลง
แต่ว่า สตางค์จะเลิกเป็นนักแสดงไปเป็นหมอนวดแล้วนะครับไปสมัครพี่เอิร์ธ ชิวโยชิวโยชิว พูดว่าเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วยครับคนจมน้ำช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับคนจมน้ำ
เป็นเวลาบ่าย 3นะครับผมทุกคนดูจากแดดครับแทนไปได้เลยฮะ โอ้โหบอกเลยว่าร้อนนะฮะร้อนสุดๆครับ นี่แหละฮะชีวิต That Summer ใช่ไหมครับลาวา
ใช่ครับ
ยอดครับเจมส์บอนด์ครับเจมส์บอนด์ขึ้นจากน้ำครับ มาเฮ้ยมึงเกิดอะไรขึ้นมึงมาช่วยคนจมน้ำประมาณนี้นะ
เรือเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
วิกเตอร์นะครับ
วิกเตอร์ไหนครับ
วิกเตอร์ไหนเดี๋ยวไปรอดู
โอเคครับผมคนร้ายมากคนร้ายมาก
ได้ตังค์วะ
มึงทำงานให้มันดีก่อนไม่ต้องห่วงเรื่องเงินหรอก
ถูกต้องครับทำงานให้มันดีนะครับ
ไปได้ละ มึงมีอะไรต้องทำอีกหลายอย่าง
ปึ๊บแล้วมึงก็เดินไป
ไปได้ละมึงมีอะไรต้องทำอีกหลายอย่าง
เดินไปตรงทางนู้นใช่ไหมแต่แล้วมึงก็
อันนี้ silhouette ป่ะครับ เฮ้ยคุยแต่ก็ไม่คุยด้วยเลยวะ
สวัสดีครับ
silhouette ป่ะครับ
เดือดต้อนรับ summer
silhouette ป่ะครับถ่ายนี่ถ่ายเป็นคุณถ่ายเป็นหรือเปล่า คุณถ่ายเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นครับมาขโมยเขาเล่น
ไม่คือ
เฮ้ยตรงนี้หล่อมากตรงนี้หล่อมากหันซ้ายที่หันซ้าย หันขวาหันขวา ชูมือขึ้นครับสองข้าง สองข้างครับชูมือขึ้นสองข้างครับแล้วหมุนหมุนครับ
จะหลอกให้กูเป็นตลกเลย สตางค์
ครับ
ถ่ายกันอยู่น้องไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นครับหลับตาอยู่
คุณมานั่ง
ขอบคุณครับพอแล้วครับ
สองลิงครับ
1ฉาก2 1 1 AB
เสร็จครับ
ตื่นเต้น โทษเละเลย
เริ่มแล้วเริ่มหนาว เดินมาเสร็จปุ๊บคัด